นะเราเป็นบ่าวแก่
เออ
พวกนั้นก็เป็นสาวซ้ำน้อยรุ่นพวกเฮานี่ละ
อืม
โอ้ว่าซั่น เมื่อกันลายมือเดไปโอ้ ตอบคันได้ผัวนี่ก็ขึ้นมานี่ ผีบายหัวนี่นี่ว่าซั่นว้ายว่าซั่น ผียังไงสิมาบายหัวข่อยว่าซั่น พวกเฮาแปลออกแล้วโอ้หัวอยู่นั่นตายแล้ว
อันรุ่นผีใบหัวเห็นบ่
ว่าผีบายหัวได้คันได้ผัวไปนี่ว่า เฮ็ดจังไหนมันจะสิบ่มาบายว่าซั่นว่า ว่าจุ
โอ้
ไปไทยก็คิดว่าเขาโง่แล้วนะทุกต้องหาหมอทำหมอยังมากัน เออ
มัน
อ่า
มัน มันต้องมีแนว
อ่า
แก่เนี่ย
กันแล้วบ่แล้วเด้ลาผลยังตืมอีกเด้บาด สู้นี่ยังเด็ก สู้สิโศกสิมานได้คันหมอทำมากันให้ว่าซั่น สู้สิได้โกยคำซีให้บ่เด้อเอ้าว่าซั่นแฮงคักว่าซั่น รวยแล้วบ่เฮายังว่าอยู่ พวกเฮาอันพวกแปรพอแห้งแล้ว หัวจนสิเหี่ยวแตกแล้ว บ่มันไปโกยอันให้เดียวได้ล่ะ ซีให้บ่เดียว ตบมือสวดสวดเนี่ยโอ้ย เขาว่าโง่บาดนี้มีตัวแต่กี้เนาะ
มันแก่มัน
ถ้าแปลบ่ได้
แปลคำศัพท์ออก มัน มันบ่ทัน
อ่า
มันคิดว่าทันซื่อ
อ่า
เนี่ยก็ผีใบหัว มันเป็นยังไงก็
เยอะ
ตอนตุนอยู่ตอนตุนนี่คือมาออกเลย
มันกะ
เอาผีใบหัวเนาะเนี่ย
เออคำที่ให้
เนี่ย ผีใบหัว เดี๋ยวมีผีใบหัวเนี่ย
เอาวีไปวีหัว
เอ๊ะ
ผีผี
ผีใบหัวไปทั้งกลับเนาะ
เจ้าตัวกำตรงเลย
มันผีผีผีตัวกลับผีตัวกลับ
ผีใบหัว
เออผีใบหัวตัวกลับผีใบหัวตัวกลับ
ผีใบ
มือแรง
หัวผีเลยชัว
เออมือแรงนี่ผีใบหัวข้างละมือแรงนี่ เออที่ไปที่มาไปหึมมือนี่ผีใบหัวว่าท่านครับมือนี่ผีใบหัวว่าท่านอ่า มือนี่มือนี่ก็มีซ้ำนี่แล้วครับ เรื่องเนี้ยนะครับ เรื่องเล่าข่าวไทบ้านนะครับมือนี่อ่าพอยังหึมคือเก่าครับ <laughs> ซ้ำนี่แหละครับสวัสดีครับ